โอเคนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปช่วยไอโกคิมกับเอ็กพอลโลไว้ทุกคนวันนี้ผมจะแปลงร่างเป็นน้องหมูสุดน่ารักไว้ทุกคนก็วันนี้เห็นมันอาจจะเอาชีวิตรอดในวงกลมไว้ทุกคนมันห้ามออกวงกลมนะทุกคนผมก็จะมาทำคลิปช่วยมันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปชมกันเลยดีกว่า
เฟรนคราฟ Official
เอาละครับผมวันนี้มาอยู่กับผมวันนี้เช่นกันครับในวันนี้ครับผมเราก็จะมาทำคอนเทนต์แบบว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรพี่
เฮ้ย มันเปิดคลิปไปแล้วทุกคนดูดิ ดูดิ อยู่ในวงกลมไว้ทุกคนดูดิวงกลมมันมีขนาดประมาณนี้นะทุกคนดูดิ
เอาเราจะอยู่ในวงกลมเนี่ยวงกลมสีแดงเนี่ยทั้งวัน
โอ้โห
ใช่
เลยเว้ยตลอด 24 ชั่วโมง
ใช่ 24 ชั่วโมงนะครับเอ้ยเหมือนช่องอะไรปะวะ
24 ชั่วโมงโอ้แต่ผมแอบเปลี่ยน TNT ตรงนี้ไว้ทุกคนเป็น TNT ที่มันแบบ
ไม่รู้
แต่
เวอร์
คล้ายๆ
ไม่เป็นไร
มากอ่ะ
อยู่คล้ายๆอยู่แต่ไม่ใช่
อันนี้อยู่กับผมไมเมสวนนะครับ
ไม่เมวะ <coughs> ไม่เมสวน
อยู่กับผมดีเจภูมินะฮะ
นี่ผมจะไปล่าเป็นน้องหมูนี่ไว้ทุกคนนี
เอาเป็นว่าอย่างแรกเนี่ยเราต้องมาแบบเอ้ยใครส่ง
่ เดี๋ยวนะ
message มาแป๊บนึงดูแป๊บนึง
ใครส่ง message what the fuck
อ้าวไอ้เหี้ย เดี๋ยวอย่างแรกต้องอะไรนะตัดไม้
โห ต้องคลิกซ้ายตรงนี้ป๊อก
โอเคอย่างแรกต้องตัดไม้ใช่ basic ไหมครับเลยไปตัดไม้เดี๋ยวผมไปหาอาหารให้เ
เออ
ชึบชึ
ฮ้ย
ได้เลยเยี่ยมเยี่ยมน้อง
บชึบ
นี่
เอ๊ะอะไร
ฮึบอะไรอะ
ไอชื่อผม
อะไรอะ
ไข่แม่งมาโซฟอีกแล้วไม่ได้หล่อนไปนะเว้ยมันจะเห็นอยู่ดิเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นอ่ะ
ใครไม่มาเซิร์ฟอีกแล้ววะ
ไหน
เดี๋ยวแม่งมาแกล้งอีกเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเอางู เขียวแกล้งมันสักหน่อยละกันเ
ตรงนู้นตรงไหน
ผมได้เนื้อเต่ามาแล้วอ่ะเดี๋ยวผมตีเต่าเลย
อางูเขียวไปแกล้งมันเดี๋ยวผมจะแบบจะช่วยมันนะทุกคนแต่เอางูมาแกล้งมันสักหน่อยละกันเพราะ
ผมได้เนื้อเต่ามาอีกอะ
เชี่ย
ว่าหมั่นไส้
ผมรู้สึกว่าตอนนี้ ที่เรามีตอนนี้จากที่เราวิเคราะห์อยู่นะครับคือตรงนี้จะมีหลุมหญ้าอะไรไม่รู้ซึ่งผมขอขุดไว้ก่อนดีกว่าอุ้ยได้
หลุมหญ้าเฮ้ย
XP หนึ่งเลยแล้วก็ตรงนี้จะมีเต่าอยู่นะครับซึ่ง
เต่างอยหรือเปล่า
น่าจะเป็นเต่าตะนุ
เต่าตะนุวัดตุตะ
ต่อล้านปี
ใช่
เนา
ก็เราก็จะทุบเต่าไปเรื่อยๆนะครับให้เต่ามันตายนะครับแล้วพอตาย
เดี๋ยวทุกคนผมขอเฮ้ยเดี๋ยวนะ
คือ
เนี่ยเราจะได้เนื้อเต่ามากินนะเพราะว่าเรา
มันต้องมันตรงนี้ชัวร์
เอ๊ะเดี๋ยว
ไม่มีอาหารแล้วตอนนี้
คือมึงไม่สนใจปีพีระมิดเลยเหรอ
ไม่ไงก็เดี๋ยวค่อยไป
อ๋
เข้าพีระมิด
เดี๋ยวขอแกล้งสักหน่อย
อ
ไงก็จะเข้ายังไงอะในเมื่อมันไม่มีอะไรเลยอะ
ว่าเป็นอารมณ์จิตวิญญาณแกล้ง
นี่ไงไอสัตว์มึงยิงกูเหรอ
เฮ้ย ใครยิงอะไรผมมีปืนที่ไหนเนี่ย
<laughs> นี่ทุกคน
เหี้ย
โอ้โห
ปอเชง เย็ด
What the
โคตร
แมม
fuck
ดังเสียงนี้โคตรดังเลยทุกคน
ผมว่าเราอยู่ข้างในนี้เลยดีกว่าไอ้เหี้ยโอ้
โอ้โห มันจะน่าแล้วมันจะน่าแล้ว
โห my god what the fuck is this man
นี่ทุกคนนี่ขอ ดูนะขอดูนะขอดูนะ
กูขออย่างเดียวอย่าตกอย่าตกด้วยอย่าตกอย่าตกไอ้เหี้ย
ฮึบ
ระเบิดเหรอ
รุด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 ไอ้เหี้ยกูรุดกูรุดกูรุด
ตูมโอ้โห
โอ้ยพี่โคตรควายเลยวะ
ว่าไอ้เหี้ยอะไรมันไม่พี่ไม่ได้อันนี้มันมีคนจุดพี่
โอ้โห แอโร่
โคตรควายเลย
โคตรควาย
มันมีคนจุดระเบิดไอ้บีด
ดูที่มันจะเอาชีวิตรอดได้ไหมทุกคนโอ้
ใช่เหรอ
เออโอ้ของไม่หายหมดเลยไอ้เหี้ยเสียดายว่ะ
โห
ได้ของปะ
ได้แค่เพชรอันเดียว
นี่ ผมจะมาฟอร์มเป็นมาคนมาเป็นคนแบบสร้างบ้านให้มันแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรได้ไปอันหนึ่งมันก็แจ๋วแล้ว
ได้ achievement เอาไป achievement
กันนะทุกคนนี่มา
เออเขาว่ามีวิไดมอนด์ไป
ชึบ ชึบเอิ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 บ
ไอ้เหี้ย
เอาไป
เอิบ นี่ทุกคนนี่ชึบแล้วก็เอิบ
ไอ้เหี้ย แย่แย่แย่ว่ะ
เฮ้ยพี่ระวัง
เพราะว่า
อะไรวะเชี่ยเย็ดเท่
เฮ้ยพี่ระวัง
ต้องสร้างบ้านให้มัน
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะแบบสร้างบ้านให้มันอ่ะมันยังไม่รู้เว้ยมันยังไม่รู้ตัวทุกคนตอนเนี้ย
ไอ้สัส ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โห
เออไม่เป็นไรเราตายเราเกิดโอ๊ยไอเชี่ยผมเกือบออกเส้นสีแดงละแป๊บนึงเดี๋ยวผมต่อขึ้นไปแป๊บ
จริงห้ามออกเส้นสีแดงนะเว้ยทุกคน
จะฆ่ากู
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะไปทำเดี๋ยวผมจะไปทำอะไรข้างนอกนะเดี๋ยวอุ้ย
ทำอะไรข้างนอกเฮ้ย
โอ้ป่อ
ระเบิดอ่ะ
เสียงอะไรนี่
คิง
เฮ้ยพี่จะออกเส้นสีแดงแล้วนะพี่
ชึบชึบอย่าออกเส้นสีแดงนะเว้ย
ไอ้ยังไม่ออกมันด้านล่างมีเส้นสีแดงแปลว่าไม่ผิดกฎ
เฮ้บเฮ้บมัน
เฮ้ย
แล้วใคร
ไม่เห็นเรา
เอ้ยใครทำอะไรอ๋อ
สร้างบ้านวะ
นี่คนโอ้โห
What the fuck พิกกี้วะพี่
ชึบชึบพิกกี้โอ้โห
อะไรน่องหมูเงี้ยเออ
น้องหมู
หมูหันน่ะอยากกินหมูหันน่ะแซ่บๆไอ้
ดีจ้าโอ้โหดี
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ดีจ้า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 
จ้า
ใช่ใช่
เรา
มาเด้อแสบๆมาเด้อครับพี่น้อง
คือหมู
เราคือหมูครับครับรู้แล้วครับว่าหมูรู้แล้วครับรู้แล้วครับ
เราคือหมูน่ารัก เราคือหมูน่ารัก
เออหมูน่ารักมีด้วยเหรอทุกทีเห็นเต็มหมูหันครัวลุง
ใช่ หมูหันครัวหนุ่มอะไรของมันวะทุกคน
<laughs> ดูหม่อมถนัดแดกเยอะไปเนี่ย
ฮะ
ดูหม่อมถนัดแดกเยอะไปปะเนี่ย
<laughs>
ได้อะไรไหม
อร่อยอร่อย
มาทำอะไรกัน
อยากได้เลยไหมอยากได้อาหารน่ะ
อยากจะได้แบบ Netherite
โอ้โห
all set เลยอ่ะ
เออเอาเซตสองชุด
all set เลยอ่ะ เอาเซตสอง
เนี่ย
เวอร์
ชุดเลยอ่ะ
โอ้โหเวอร์
เออแล้วก็แบบอาหารแล้วแบบแอปเปิลทองแอปเปิล
เอออาหารอาหาร
โอ้โห
ทองอะไรเงี้ยใช่
ใช่แบบพวกเออใช่
แอปเปิลทองเลยเหรอวะนี่เอาอาหารไปก่อนแล้วกัน
เอามากินแบบเอายังไง ASMR อะไร
นี่
โอ้
เงี้ย
พี่
SNR
เฮ้ยอะไร
นี่ผมให้แอปเปิลทองไปแล้วชึบเอ๊บ
โอ้ย ASMR
SMR จริงด้วยนะ
อร่อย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 
ชึบชึบชึบ
อย่างน้อยเราก็ได้อาหารเราก็ไม่ได้อดตายแล้วแล้วเราจะมาแบบ
เอาอะไร อีกไหม
ทำต่อนะพี่เอาอะไรมาเอ้ย Netherite ไง
เรา ช่วยได้
Netherite ครบเซตเลย
เออใช่ Netherite ฟูอ่ะ
เรา
เรา
ลืม
ยังไม่ม
เราใช่ได้ได้ได้เรายังไม่มี
ี netherite ยัง
เรา
ไม่มี
ไม่มีเลย
คืออะไรเราบายเราอะไรวะอ่านว่าอะไรวะพี่นะดูดิ
ฮะ อ๋อมัน
เราช่วยได้
เราใช่ได้ what the fuck
ช่วย
วอตไม่รู้
เอาว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมขุด
เราเออนั่นแหละอ๋อ
วอ
เดี๋ยวผม
เราช่วยได้อ๋อ
แหวน
อ๋อเราช่วยอ๋อช่วย
มันบอก
วอแหวน
ช่วยได้แต่เรายังไม่มี
วอแหวนวอแหวนโอเคโอเคโอเค
ใช่ โอ้โห
เอ้ยพี่เจอเหล็กว่ะน้อง
เดี๋ยว
อะ
พี่เจอเหล็กซิกามี่ซิกามาว่ะน้อง
พาไป ขุด
คุณมาคุณมาคุณมาเราจะได้แบบเอาไปทำไอ้นี่เอาไปทำ
ทีหลัง เดี๋ยวพาไปขุดทีหลังไว้ทุกคน
ก่อนอื่นเราทำที่ขุดแล้วก็ทำจะทำโล่ก็ได้นะ
ทำโล่เหรอวะ
ไม่ก็ทำขวาน
เป็นความคิดที่ดี
เออใช่ใช่ทำ
แล้วก็
นะทุกคน
โลดีกว่า
ตอนนี้เดี๋ยวผมไปสำรวจข้างในพีระมิดก่อนว่ามันมีอะไรเยอะเปล่า
ทีนี้ผมจะทำการสร้างบ้านช่วยมันก่อนแล้วกันทุกคน
ไม่มีเหี้ยอะไรแล้วน้องมีแต่เหมือง
พี่รู้ไหมเมื่อกี้ผมเกือบออกเส้นสีแดงไปแล้ว
มีเจ้าเมืองเหรอวะ เฮ้ย ผมเราต้องมาดูตรวจตราดูไหม
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วถ้าเราไปยืนบนเส้นสีแดงจะเป็นไรวะ
เดี๋ยวมันแบบ
ไม่รู้
เป็น
ได้ปะวะ เป็นโอ้
ไม่รู้พี่
my god โอ้
เอา
my god โอ้ my god
ทับ
เป็นอะไรเป็นโอไมคอน
คิว เห็นนะทุกคนป้อง
อ้าวเงียบ
ไอ้
หยังอะไรเป็นอะไร
<laughs> โอ้โห
ก็น่าจะเป็นอย่างเมื่อกี้แหละ
แกเผลอไงทุกคนมันเผลอออกไงทุกคน
อ่ะเป็นอย่างเมื่อกี้เป็นยังไงวะ
ชึบ
ตายไงพี่
โอ้บูโตตีไม่รู้
ชึบชึบ
ไม่โดนอะไร
นี่
สีแดง
ใช่มันเหยียบเส้นสีแดงเราจะตายอัตโนมือนะประเด็นอะ
โอ้แย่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  ไม่คุณภาพเลย
เอาเป็นว่าตอนนี้ผมขี้เกียจหาของแล้วเอาเป็นว่าพี่หาไปก่อนเลยกันเดี๋ยวตอนนี้
ไม่กุณภาพ
เอา
ผมจะมาสำรวจว่าตรงนี้มันมีอะไรบ้างมันพอจะทำเป็นอะไรได้บ้าง
อย่างนี้ก็ได้เหรอทุกคน
ตรงนี้
นี่ทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่าลืม
อ๋อ
เอาจริงผมขี้เกียจ
เอ้ยแต่
กดไลค์ถึง100 ล้านไลค์ด้วย
แล้วผมขอโทษ
โอ้ใจเย็นดีอย่าเพิ่งรีบดี challenge นี้โอ้เล่นได้ยาวๆก็ได้นะ
challenge นี่มัน challenge ยาวๆเนี่ย
เดี๋ยวผมฟัดบิดรอแล้วกัน
เออ พี่ฟัดบิดรอที่กุตีนละ
เสร็จแล้ว บ้าน
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
เรา
อะไรอ่ะ
เอา
อ้าว
เขาลืมเปลี่ยนภาษา <laughs> เขาลืมเปลี่ยน
เสร็จแล้ว
ลืมกดเปลี่ยนภาษาเสร็จ
ภาษา
บ้านเรา
แล้ว
เอออ๋อ
บ้านเราอ๋อนี่บ้านเธอเหรอเนี่ย
บ้านเรา
ไม่มีเฮียอะไรเลย
ทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยแกก็พูดตรงเกิน
บ้านทุกคน
<laughs> เอามึงก็คิดอย่างนั้นเลยไหมกูรู้ไอ้เหี้ย
โอ้ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมทุกคนไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
แกก็พูดตรงเกิน
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
แน่ใจนะ ว่าไม่มี
เราแน่ใจ
แน่ใจ
อะไร
นะว่า
นะ
เลย
ว่าไม่มีไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีก็ได้แบบมีของเล็กๆน้อยๆ
ไม่มี
มาดูมาดู
แบบ ของบำนุบำรุงอะไรอย่างนี้
นี่พี่ ดูผมฟาสบิด
มาดูทุกคนดูนะมาดูมาดู
อ๋อก็ทำได้น้อง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ทำให้ดูดิ
เชิบนะขออนุญาตเสกเพชรเสกเหล็กทุกคน
กูต้องขึ้นไปหามึงใช่ไหม
ใช่
มันบอกว่าไม่มีอะไรเลย
โอ้ยลำบากลำบน
เดี๋ยวนะไม่มีอะไรเลยทุกคนนี่ผมมีเนี่ยโอ้โหดูดิไม่มีอะไรเลยใช่ไหมดูดูโอ้โห
จึ๊บจึ๊บ เนี่ยน้อง
โอกากกากกาก
อ้าวอ้าวกูทำแบบมึงนั่นแหละไอ้สัตว์
แน่ใจนะ
แน่ใจนะ
ว่าไม่มี
โอ้
โอ้โห
อันยัง
ดูดิ
ปึ้ม oh my god ใช่ป่ะ I should bro thank you thank you I love you I love you thank you thank you
นี่ นี่นี่ นี่ นี่ I love you เป้า
โอ้
โอเค
thank you so much I love you คือขอสักหนึ่ง
I love you เป้า
stack ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้ทุก
เฮ้ย
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยโอ้โห
คนนี่ได้ได้ได้
เนเตอร์ไล่เนเตอร์ไล่
ใจดีนี่ใจดีใจดี
ว้าวว้าวว้าวโอ้โหยี่ชาตินี้ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วครับโอ้
อยาก ไปไหนไหม
เออ
คนดูมาเรา
แล้วเนเตอร์ไล่อ่ะ
อยากไปไหนไหม
จะเริ่มจากการ craft กันก่อนเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราช่วยมันขุดเหมือง
แล้วเดี๋ยวครับอะไร
เราช่วย
เกาะ เยฟเยฟนี่ไง
ขุดไหม เราช่วยขุดไหมทุกคนแต่เราจะระเบิดไปเลยนะทุกคน
ช่วยขุดมาขุดอะไรอ่ะ
ขุดถ้ำไง
มาดูว่าเดี๋ยวผม
ฮะอะไร
craft ผม
ถ้ำ
craft ก่อนแล้วกัน
อ๋อขุดถ้ำ
พี่ว่ามันแปลกๆป่าวะทำไมอยู่ดีเขามาอยู่กับเราวะ
ชุดถ้ำเดี๋ยวช่วยขุดถ้ำ
เออใช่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 แปลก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 
เขาไม่ได้ยินเราหรอกแต่ผมว่าทำไมแปลกๆป่าวะเขาทำไมเขาอยู่ดีมาอยู่กับเราวะ
นี่ทุกคน เดี๋ยวช่วยขุดถ้ำ
ไม่รู้สิ
เอาไหม
อื
สรุป
ม
เอามา
ลวงเปล่าลวงเปล่า
โอ้โห
เออแต่ไม่เป็นใครมันเขาเป็นใครเนี่ย
เรา ปักไฟให้ไหม
เออ
VPN ก็ไม่มีชื่อเขานะเว้ย
เราปักไฟให้ไหม
เฮ้ยเขาอาจจะใช้ไอดีคนอื่นเขาก็ได้
เราปักไฟให้ไหม
แบบไปใช้
เรา
ทุกคน
VPN อะไรอย่างงี้
ปรับไปให้ไหมได้แต่
โอ้โห
ผมว่าใครวะ
ดูนะ
ใครวะพี่
ดูนะทุกคนดูนะ
พี่ก็ไม่รู้อ่ะ
เช็คดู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 
ก็อาจจะใช้แบบเน็ตบ้านเครือเดียวกันนี้ก็ได้
ดูนะ
ดูนะ
อะไรเหรอ
ปิ้ว
โอ้ย
ดู
ตู
อะไรอ่ะ
มโอ้โห
อะไร
โอ้ย
ดูดิด
โอ้ยเฮู้ยไม่ต้องปักทอสเย็ดเคแล้วกูคราฟทอสมาทำไมน้อง
ดิปักไฟ เป็นไงโอ้โห เป็นไงทุกคนเป็นไงโอ้โหดูดู
ไอ้ที่เปลืองถ่าน
ให้มันลองดูทุกคนให้มันลองดูนี่นี่นี่
ไม่เป็นไรเราถือว่าจุดที่มันมืดมุมมืด
ลองดู
อะไรวะ first position what
ลอง ลอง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 
ลอง
ลอง
นี่นี่นี่ระเบิดระเบิด
อะไร first version เลย
อ๋อไอ้ที่ขวานไอ้ขวานเฮี้ยนี่มันไอ้นี่
นี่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  นี่ทุกคนนี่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 
มันเป็นขวานโบอีดิต
อะไรอ่ะ
นี่ลองลอง
ไอ้เหี้ย
ลอง
เนี่ย
ตัวผล
นี่ลอง
ขวานโบอีดิตเอา
ลงโล
ลองลองลอง
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ลองลองลองโอ้โหลองลองลองโอ้โห
ขอลองได้ปะของเล่นใหม่อ่ะขอลองได้ปะ
เอ้ยมันเป็นท็อชบอมไอ้ที่ยิงเมื่อกี้เปล่า
เอาไว้
เออแต่เดี๋ยวผม
อีกมือ
เฮ้ยลูกศูนย์ลูกศูนย์
ลองไปปัก เดี๋ยวผมลองไปปัก
เออ
เดี๋ยวผมลองไปปักตรงนี้นะลอง
เอาไว้อีกมือ
ตรงนี้แหละไอ้
ไปปัก
ลองดูลองดู
สัตว์
ไม่ใช่ตรงเราต้องปักรอบๆเว้ย
ตรงไหน หูรอบๆเดี๋ยวคอยดูนี่มันจะทำยังไงทุกคน
ยิงเหมือนพลุนะยิงแบบพลุอะไรเงี้ย
ฮึบปิ้ว
ต้องไงวะอ้าว
อ้าว
เอาไว้อีกมือไง
อ้าว อ้าว
ไงวะ
เอาไว้อีกมือ
คือ reload ไหม
เอาไว้อีกมืออ๋ออย่างเงี้ย
ระเบิดอ่ะ
อ๋อ
ตุ้ม
เยสเหมือนยิงหนังติ๊กเลยอะไอ้เหี้ย
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
ระเบิดอ่ะใช่ตุ้ม
ไอ้ที่ชูสองนิ้ว
เอาเลย เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตุ้มโอ้โห
พลุ
ดูดิ
เฉลิมฉลอง
โคตรเอาอ่ะโคตร
God
เอาอ่ะ
Oh my god
เดี๋ยว
เย็ดเค
Oh my god
ช่วยขุด
เป็นอะไรที่มีประโยชน์คุณลงได้ไงเนี่ยสุดยอดมอด
เดี๋ยวช่วยขุดถ้ำ
เดี๋ยวช่วยขุด
เดซเซอร์ขุดทรัม
อ๋ เดี๋ยวช่วยคุณทำเหรอโอเคโอเค
ออกไป ไกลๆนะ
ขุดเป็นรูให้ก่อน
ออกไปไกลๆนะฮึบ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 
กูหนีละกูหนีละกูรู้ว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้น
ชึบชึบ ออกไปไกลๆแล้วทุกคน ออกไปไกลๆ
จากการที่คาดคะเนและคาดคะเดา
ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยอะไรวะ
ดูทุกคน ตูม
นี่ไงกูว่าละไอสัตว์
โอ้โห
โอ้อะไรเนี่ยพี่มันคืออะไรเนี่ย
ดูดิ โอ้โหเอาติดลาวาอีกเอา
โอ้ มันสะเด็นนะน้องดูดิ
มันสะเด็น
ประเด็นคืออะไร
มัน มันคือมันกระเด็นมันกระเด็น
ชิบหายละ
อ๋อมันกระเด็น
ชิบหายแล้วทุกคน ลาวาเต็มเลยตรงนี้
เออ
เฮ้ยทำไมเขาต้องแกล้งเราด้วยวะเราเล่น
ไม่ได้แกล้งโอ้โห
challenge ของเรากันอยู่ดีๆทำไมเขาต้องแกล้งเราด้วยวะ
เราช่วย
อ่ะมึงแกล้งเขาช่วยเนี่ยเขา
เราช่วยโอ้โห
ช่วยอ๋อช่วยเหรอ
บอกอยู่ เออขุดอีก
นี่ทุกคนนี่
เอาเหรอ
ได้ไหมอ่ะขุดเอาไอ้ตรงลาวาออก
อ๋อ
ได
อ่ะ
ขอโทษขอโทษขอโทษเราเข้าใจผิดไปหน่อยเราไปอยู่ไกลเองเราโง่เองเรา
้เลยทุกคนเอาตรงลาวาออกโอ้โห นี่
<laughs>
โหดูนะ
เก่งเก่งเก่ง
ตูมเอาลาวาออกแล้วจะต้องเอามือวะ
เอ้ยต้อง เอ้ยมึงมีขวานด้วยดิลบลาวาออกไอ้เหี้ย
เออต้องลบลาวาออกว่ะ
เออลองดูไหมขวานเวอร์ดิตลบลาวาออก
ชึบ ฮึบเปาะนี่ทุกคน
ไอ้เหี้ย เอ้ยเฮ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 ้ยเหมือนเขาจะทำอ่ะเหมือนเขารู้ว่าเราจะทำอะไรอ่ะเขาใช้ขวานเวอร์อีบิดอ่ะ
นี่ไงจัดให้ ฮึบ เซตศูนย์
ตอบเซต
เฮ้ยตับเจ็ด
ศูนย์
เซตศูนย์
ศูนย์น่ะว่าสั้น
นี่ไงทุกคนโอ้โห
นั่นไงไอ้เชี่ย
นี่
ว่าเลย
เกือบตก
ฮึบเดี๋ยวปักไฟกันปักไฟกัน
เยสปักท็อต
ตูมโอ้โห
โอ้
เฮ้ยเสียดายมันไม่แปะด้านข้างนะ
นี่ทุกคนนี่
เฮ้ยแล้วนี่มันคือแร่อะไรพี่เหลืองเหลืองเหลืองเอ้ยชมพูชมพูมันคือแร่
นี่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  ออกไปนะออกไปนะ
เชี่ยกูไม่รู
ตูม้
โอ้ย
โอ้โหโคตรเวอร์อ่ะ
อะไรกูไม่รู้ แล้วมันนี่โอ้ยเชี่ย
มา
แล้วกูขึ้นไงเนี่ยน้องใครพี่
มีอะไร
มา
ขึ้นไงครับเฮ้ยอ่ะไอ้สัส
หนุก หนุกหนุก ให้ทำ
มามีอะไรหนุกหนุกให้ตำ
ใช่ใช่เดี๋ยวปักไฟกันปักไฟกัน
โอ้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 ว้าว
โอ้โอ้ว้าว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 
ปักไฟกันเดี๋ยวปักไฟกัน
คือแร่อะไรเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้โหดูดิ
มันขึ้นแหละโอ้ว้าวว้าวว้าว
โอ้โห
เป็นแร่นี้ใช่ใช่แน่แน่พี่เชื่อพี่
แล้วว้าวว้าวว้าวโอ้โห นี่ทุกคนนี่มันมีตัวนี้
อย่างเงี้ยนะ
ใช่แบบบิกกี้เมาดิน้อง
เว้ย มิกกี้
<laughs>
นี่
แต่ถ้าเป็นมิกกี้เมาส์เถื่อนก็
โอ้
ร
โอ้โหดูสิครับทุกคน
ถมีคนรถ
เออมันทำไม่ได้ละโอ้โหลก
เชบ
โอ้เต็มไปหมดเลยโอ้โห
ไอ้เหี้ยตัวอะไรวะ
นี่ทุกคน แล้วก็
ทุ่มเลยไง
เย็ดเก้มีรถถังด้วย
เฮิบ ถอยออกก่อน
เฮ้ยเอาเป็นแมลงสาบ creeper
ออกมา ออกมาออกมาทุก
เฮ้ยอะไรวะ
เอาออกมาเอาโอเคโอเค
คนเอา นี่มันดื้อรั้นนะ
ออกมาเอ้ยเอาโอ้ตัวอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย Transformer เหรอ
อันฟอร์เมอร์
Transformer นี่ออกมาทุกคนแล้วก็ฟึบแล้วก็
เฮ้ย Transformer
ฮึบนี่
ไอ้เหี้ย
ออกมาโอ้โห
ฟาร์ฟอร์เมอร์เฉย
นี่ นี่ไว้ทุกคนนี่นี่
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไงทุกคนเป็นไงเป็นไง
รถไถ
โอ้โห
เฮ้ย
นี่นี่นี่
เออเท่อะ
เฮ้ยแต่เราออกนอกวงกลมยังวะ
เป็นไงทุกคน
ตัว
ไม่น่าไม่น่า
เออว่ะข้ามออกนะเว้ย
เฮ้ยผมว่าเราไปเดี๋ยวผมต่อขึ้นไปดูชื่อพี่ให้
ชึบ ชึบ นี่นี่นี่เอาไปเอาไปนี่ลองขับดู ลองดู
ไม่คิดว่าไม่น่านะ
ลองดูลองดู
ไม่น่าไม่น่าไม่น่า
เฮ้ยพี่ไปดูก่อนพี่ไปดู
ลองดู
ต่อ
เออเออ
ลองดูเออ
มันต้องยังไงอ่ะ
ชึบ
ก็นั่งหน้าเข้าไปดิ
กด X
คือไม่คือกูขุดไม่เป็น
กด X ไปด้วยไง
ทำไมพี่
ไหนอ่ะ
ใช่ป่าวะ
กด X ไม่เห็นมีอะไรอ่ะ
โห ต้องตั้งค่า
วงกลมวงกลมแบบ
ต้องตั้งค่า
อ๋อต้องตั้งค่าโอเคกูไม่เล่นละ
ต้องตั้งค่า
<laughs> กูไม่เล่นละขี้เกียจ
ยังไม่ออกยังไม่ออกวงกลมยังไม่ออกโอ้ยซอมบี้
โอ้โห นี่ทุกคนนี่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 ปึ๊บ
ทะเลทรายมาเยอะเลยอ่ะอ๋อมันเกิดมาจากไหนเนี่ย
ปึ๊บเดี๋ยวนะเชบแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปปึ๊บปึ๊บนี่ นี่ทุกคนพอดูนะเนี่ยว่ามันอ๋อตัวนี้มันตัว
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
photo ปะ
คืออะไร
ที่มันมาจากไหนวะ
ตัวนี้มันทำไม่ได้นี่หรือเปล่าวะ
ตัวอะไรอ่ะกระโดดเหรอ
อ๋อตัวนี้ต้องใส่นี้ด้วยทุกคนใส่ฟิลใส่ฟิล
ทำอะไรได้
ออกมาออกมาทุกคนออกมานี่นี่นี่ต้องใส่ฟิล
อุ้ยไอสัตว์
ใช่ป่าวะ
จุ๊บนี่ไง
นี่ทุกคนต้องใส่อย่างนี้ นี่ นี่ทุกคนนี่นี่นี่
แล้วเราต้องยังไง
ตัวนี้ต้องใส่ฟิลนี่ไง
เราทำอะไร
ไงต่อ
โอ้ย
เอ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตอดมันตอดเอ้ยว่าไม่ดีละไม่ดีละไม่
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
ไม่มาละไม่ไม่มา
โอ้โห ผมว่า
ไงวะ
แต่เรา ใกล้จะไปแล้ว ให้
แต่เราใกล้จะไปละ
อืม
ช่วยอะไรไหม
อ๋อใกล้จะไปแล้วเหรอ
อ๋อ
ไป
โอ้แย่จังเลย
ตีมังปะ
ให้ช่วยอะไรไหมอ๋อให้ช่วยอะไรไหมอ๋อ
ไปตีมังปะทุกคน
ก็ไม่มีอะไรแล้วก็คือแบบเต็มแล้วอ่ะทั้ง
ไปตีมังไหมเอา
diamond นะก็โอ้โหจบไปแล้วซ้ำไป
เออ
เหลือมังกรไงทุกคนนี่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 
ใช่ใช่ใช่ ลุงนี้จบซีซั่นนี้สักก็ดี
โอ้โหนี่นี่ทุกคนนี่นี่
เออ
ไม่ต้องทำแล้วร้อยวงร้อยวันอยู่ใน
นี่นี่นี่ นี่นี่
เออ
วงกลมอะไรอ่ะไม่ต้องทำแล้วโอ้โหดูดิของอย่างเงี้ย
เออ
เฮึบเฮึบ
ให้มีร้อยวัน
24 ชั่วโมง
เฮึบเฮึบ
ไปทำไมวะ
ยังไม่ถึงเลยไอ้เหี้ย
ฮ่าฮ่า
เอ้ยเขาจะพาเราไปตีมังกรเหรอ
นี่ตีมังกรทุกคนตี
เฮ้ย
เฮ้ยผมว่าเรา
มังกร
เฮ้ย
เอารถนี้ไปด้วยน่าจะมีประโยชน์ว่ะ
รถไปด้วยเหรอปึ๊บ
เอามาเพื่อกันนี่
เออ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 เอามาเอามาเถอะเอามาเถอะ
เชบ เอามาตุเอามาละมาตุ
ลงไปด้วยดีกว่าเฮ้ยมึงลงไปดิ
โอ้โห
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยนี่นะ
นี่ทุกคนนี่นี่นี่
เอ้ยมึงลงไปดิ
ชึบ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 โอ้โหดูดิ
เออลงไป
ผมจะเอา TNT ไปสู้กับมันเว้ยเดี๋ยวนะ
นี่ไงเอารถมาได้ละ
อ๋อกูก็นึกว่ามึงด่ากูไอ้เหี้ย
TNT
ไม่ใช่ไม่ใช่
TNT ชึบเอาไปหลายๆดอกหลายๆลูก
เอาบอกให้รถลงไป
อ๋อกูก็อยู่ตรงนั้นกูก็นึกว่าบอกแล้วมึงก็ลงมาดิไอ้เหี้ย
แล้วก็ธนู ชึบ โอ้โห นี่ทุกคนปุ่ม
<laughs>
เออไอ้
โอ้อะไรไปโอ้บ้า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 
ปรับ resistance กันชึบ โอ้โหดูดิ
โคบาบาบา
โอ้โหโคตรเอาอ่ะเดี๋ยวนะ
ผมไปไม่ได้รถไปไม่ได้อะเอารถเฮ้ยรถ
ชึบชึบ
โอ้จบละ
เฮ้ยรถ
รถไปไม่ได้รถเราไปไม่ได้
โอ้ย เอาเป็นว่าที่ไม่
เดี๋ยวนะมันต้องโอ้โหทับ
ทำให้มัน
เอ้ย
คิวไทแอโร่
ตายห่างแล้วกัน รถมันเจ็บ
นี่แล้วก็บอม
พี่ไม่ตาย
ปุ๊บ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 
มาดีน้องพี่กำลังกำจัดลูกบอลที่มัน
โหดูดิ
นั่นแหละ
โอ้โห
รถตายแล้วรถตายแล้ว
มามามารีบๆมาน้อง
รถตายแล้วเหรอ
แล้วเราจะไปตีมังกร
โหนี่ไง
มึงก็ลงไอ้ที่รูเขาก็ทำให้น้อง
<laughs> ดูเขาก็ทำให้น้อง
ฮะ
มันมีประตูอะมันไม่เห็นโห
ว่างั้นน่ะ โอ้โห
ไม่ผมเข้ามาแล้ว
อ้าว
เข้ามาแล้วไงเฮ้ย
ก็ขึ้นมาดิ
ครับ
ก็ขึ้นแล้ว
TP at A at P
แล้วไงต่อ
เราขึ้นแล้วเราก็จะเอ้ยเราก็
พี่
นี่ไง
จะ
นี่ไง
เฮ้ยตัวไอ้
ชึบ
พี่กำลังจะ
ชึบโอ้โห Snowman Maker
ตัวตุ่นหมาไอ้เหี้ยตัวตุ่นหมาไอ้สัตว์
ครับ Effect Give at A
อุ้ยมันหุมมันลุมมันลุม
Regeneration 9 9 9 9 9 9 9
มันลุมพี่ไอ้ snowman ผี
2 5 5เอ๊บ
ได้พี่ได้
เนี่ย
นี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่
กำลังช่วยกำลังช่วย
นี่นี่
นี่ทุกคน
สวย
มังกรตายชัวร์โอ้โห
ไม่ได้ครับ
พี่ก็ไม่ได้คราฟอะไรมาเลยพี่
เราช่วย
เขาบอกให้มาพี่ก็มาตีเลยนี่
แบบ
ผมก็มาตีตีอะไร
100%ใช่ไหม
ตีมังกรไอ้นี่จะให้ไปตีอะไรนะ
อ๋อ เราช่วยแบบ
หืม
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้แล้วกันทุกคน
100% ไหมเออช่วยเลยแบบตอนนี้ขี้เกียจแล้วแบบรู้สึกว่าแบบ
ถือขอดูนะทุกคน
อุ้ย
ทุกอย่างมันดูสบายไปหมดเลย
3 รอแป๊บ
เออใช่
รอแป๊บทุกคน
แบบมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะอยากได้ปงอยากได้ปืนยิงมังกรอะไรเงี้ย
มา ถ้าเกิดผมระเบิดปุ๊บ ถ้าผมระเบิดปุ๊บก็คือโย่เลย
ใช่ไหมน้อง
ครับผม
ทับ game mode
โอ้ มึงก็รีบเบื่อเกินโอ
creative @a
้
มา
เดี๋ยว
น้อง
ยืม
นะทุกคนรอดู
สายหน่อย
อ๋อน้องซูเปอร์มีม
น้องซุปเปอร์มีโอ้โหเดี๋ยวรอมัน
โอ้โห
อ๋อมึงมีมไงมึงดูมีมไงน้องเออ
ลงมาก่อนนะทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ลงมาสักทีวะ นี่ไงลงมาสักทีดิ
เฮ้ยอ๋อ
ลงมาสักทีดิ
เฮ้ย
รอมันลงมาก่อนเดี๋ยวรอมันลงมาก่อน
ทำอะไรดีอ่ะ
รอ
มังกรก็ไม่ได้ตี
ลงมา
ไม่ได้ตี ต่อบล็อกเล่นตอน
ตีกรอบเล่นแม่งเลย
รอลงมา
บิดเล่นดีกว่ารอลงมา
อ๋อรอมังกรลงมา
อ๋อรอลงมาใช่ไหม
รอมันลงมาก่อน
ต่อการบิดเล่นดีกว่าคุณทุกคน ตอนนี้แต่ผมโชว์ไฟบิดให้ดูนะ
โอ้โห นี่ทุกคนยิงปืนใส่แม่งเลย
มึงก็หาตำเนาะไอ้เหี้ย
นี่ โอ้โห
มึงยิงอะไรบีด
โอ้โหนี่ทุกคนนี
ผมไม่ได้ยิงผม่มีที่ไหนล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ทุกคนนี่
ทุกทีเห็นมึงยิงไง เห็นบ่อยเกิน
ปล่อยกันเฮ้ยอะไรอ่ะ
โหเฮ้ย อะไรอะ
หายแล้วกูไปกดอะไรเนี่ย
อะไรอะชิบหายแล้วไงล่ะ
โอ้ยเหี้ยอะไรเต็มไปด้วยอ่ะโอ้
หายละไอสัตว์กูไปกดอะไรไม่รู้พี่ขอโทษน้อง
ชิบหายแล้วไง แล้วก็
พี่รู้ไหมพี่เอาตุ๊กตาหิมะนรกมาหา
resistance ในจังหวะนี้ทุกคน
กูไม่มีบล็อกต่อขึ้นด้วยนะประเด็น
โอ้ย
นับ
มันลุมก
3 วิ
ู
เหี้ยแล้วมันโดนมังกรปัด
นับ3วิ
มันลุมกู
มังกรนี่รออะไรพี่ตีมังกร
นับ 3 วิ
มันลุมกู
นับ3วิ นับ3วิทุกคน อ่ะนับเองก็ได้
ไม่ใช่อะไรอ่ะมัน
หนึ่ง
1
ลุมกู
สอง
2 3
สาม
โอ้โห
โอ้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 
โอ้
โอ้โ
โอ้
โอ
ห
เอ้าหาย
้
โอ้โห
โอ้ย
เฮียขนาดนี้มังกรยังไม่ตาย
โอ้โห
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวแล้วทำไมผมกลายเป็น
ชิบหายละเดี๋ยว
game mode อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
ไม่ตายอีกเหรอ
แล้ว
ชึบ
เออแล้วทำไมผมกลายเป็น
เออเออ
game mode อ่ะเออวะ
ฮึบ
แล้วพี่กลับบ้านไง
ตูม ตูม
เดี๋ยว ลองบินขึ้นไปดูข้างบนมัน
โอ้โห
เออจัดไปน้องจัดไปเดี๋ยวพี่
ดูดิ ตายแล้วเนี่ย
ยิงไอ้เหี้ยนี่
พี่หายเลย
โอ้โห
อะไรชิบหาย
ทั้งไปล็อกก็หายหมดเลย
เออแล้วกลับบ้านไงน้อง
อ้าวเรียบร้อยทุกคนปิดคลิปเลย
จะดึงเธอมาแนบกายไม่ยอมให้เธอน่ะไปไหนก็เธอในทุกๆวันไม่ว่า all day หรือ all night ช่วงเวลาที่เธอนั้นเจอกับความทุกข์ใจให้ฉันได้เคียงข้าง